พี่น้องเอามาพออย่างพี่น้องเอ้ย คือตัวอ้วนแท้ ป้า ป้าด ก็มันอ้วนก็มันใหญ่ คำพอง ป้า
เขียดคำอ่ะ
หาขาหาขา ตัวเข่งเลย ใครก็บ่เห็นเนาะคำพองเนาะ โจกหาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มีบ่
ฮักค่ะอันนี้มันบ่
ฮัก เพ่งเพ่งเลย ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดคำ ไปต่อไปเลย สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนสุบองสุบอนนะจ๊ะ ที่เขามาหับส้มพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะห้องเลาะหวยเอ้า เลาะทุกอย่างพี่น้องบดาวเพิ่นกำลังกลอย่างนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
นี่หูนี่หูนี่เขียวเขียวลุ่มๆเลย
นี่เลย
สบายดีปลาลุกไหม
นี่หูนี่ป้า
พ้อง
คำพอง
สบายดีป่าลุง
แกพองก็จากมาน้ำบ่ให้มาน้ำกะสิใหายเอ้า
มาเนาะ
มาก็มาว่ะ
ป้านี่โก
คือเลยนะพระเอกหน่อยเฮานี่ สิท่านสิเทิงอยู่บ่เนาะหรืออะไร ได้กบหรือได้เขียดพี่น้องมารอชมนำกันมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเลาะหวยพี่น้อง ไปหาหน่อไม้อีกแล้วหาหน่อไม้หาหน่อไม้
คือกระปู
แม่นหาหน่อไม้ก็เด้อคิดอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้วก็เลยว่ามื้อนี้สิไปลองไปหาเองเบิ่งเนาะเทื่อว่ามันปงหรือว่ามันมีบ่มีก็ติดตามไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง
เทิงครับ
เป็นอะไรยังเลิกอยู่ นี่หูนี่ได้ยังเขียวๆอยู่ อาจจะเบิ่งโลดยังเขียวๆลุ่มๆอยู่ เออมีเขียได้สบาย
เดี๋ยวไรเนี่ยพ่อ
ให้หน้าเฮาเองนี่แหละพี่น้องหน้าบ่ดาวนี่แหละรถไทยมาค่านี่แหละเฮาชุดแหละยัง
ไทยมาค่าใส่
เออให้ทึง
มันจะมาขาม
เออ
คำพองมานำอยู่ไทยคาง
มาหั่นแหละ
ฮะ
มา นางตุโปดอยู่ในห้องกากากอยู่
เฮานี่แหละเป็นผู้อยู่เอง
พูน
ได้
โอ้ยเฮานี่ได้พอแห้งแห้งดูแห้งเข้าไปซิวนี่
ปลาขอสิ
แห้งกับปลาซิวว่าปลาคอตีปลาคอกับปลาคอจะคือปลาคอนี่เบิ่งคนกับหัว เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ไปโจกมึงดู
อุ้ย
กบกบกบ
ฮะ
เจ้ามาพ่อ
เจ้าเอาห้องกบไอ้ดาวอ่ะ เอา
กูไป
กบอะไรวะฉัน ฮะ ได้บ่พี่น้องได้บ่
ไปอยากได้ไปอยากได้
ไปอยากได้อยากได้ไว้นะปลาลุงล้นส้มอยู่นี่
เอาออกกันนะ
ว้ายกบก็ได้
คือ
กบก็พองเลยนี่
กระพอง คือมึงเทกระพอง เกือบ
กบน้อยพี่น้อง
เบิดแล้วบอกดู
เดี๋ยวพ่อได้อยู่
นี่นั่งนี่นะ
นี่บ่ เบิดแล้ว คือพระเจ้าคักกับกบนี่ก็ได้ คือกระพองคักโอ้จกในกบอีก
ตื่นอะไร
ตัวน้อย
คือตัวน้อยแท้เนาะมึงนี่กบก็ได้
แข็งตื้น
จิ้วริ้วอยู่กบน้อยกบน้อย
แข็งตื้น คือกบหน่อย
ตัวนี้บ่เทิงมันซ้ำบ่
ไป
ไปพี่น้องไปพอกันอยู่ห้วย
เอาพอกเสียมเนี่ย
โอเค
โอเคว่าซั่นฮอนด้าก็ยังหาบ่เจอหาบ่เห็นอยู่จักไปทางไหนหูนี่เป็นไดนี่ หูมีแต่หูเนาะ มึงดู มีแต่หู เอาอยู่บ่
ออกเหนื่อยเลย
ไงเลย มื้อหน้าจะมากล จะได้กระปูนะ
เบอร์ว่าผู้ป่วยได้กับผู้ป่วย
มันสิเป็นเที่ยงหน้าน้องเนยนะพี่น้อง น้องปนี้ก็เที่ยงหน้าน้องเนยแต่น้องเนยบ่อยู่น้องเนยอยู่บ้าน น้ำโมงใหญ่นะบ่มีใครอยู่เที่ยงกะ มีแต่แม่ อะไรอยู่ พาพี่น้องไปเลาะห้วย พอกันว่าเขาจะได้หน่อไม้บ่นะพี่น้องเนาะ ลมแห้งแห้ง เอ้า
ใส่
ยังบ่ทันได้หอดห้วยอยู่พี่น้อง
มาพี่บอก
แต่ว่าเห็นเขียด
ไป
เขียดลายบ่
ไปสองตัวสองตัวสองตัว
ฮะ
ไปสองตัวสองตัว
สองตัวบ่
เด่น
ป้าเดียวแตกจากเลย <laughs> ฮักค่ะให้
ได้ไหม อ้าวก็ตัวใหญ่แท้
ใช่
มันพอได้เนี่ย จะตำคุม
ตากล้วย
ตัวหน่อยก็ได้
โอ้ยไปลุงเห็นมักพ่วงพ่วงเลยแหละ
นี่
เว้นไข่ไข่กล้องคนนั้นแหละ
<laughs> เอ็นเราไปจักเมื่อกี้
ฮะ
นี่
เห็นไปยักพวงหำนะ
ยินได้ความฮัก ยินนะ
เวลาเราจากเพิ่นเว้าอิหยังพี่น้องเอ้ย
ไปได้ซื้อใหม่ได้พี่น้องเว้ยน้องน้ำเพิ่นน่ะซื้อหวานใจพี่น้องเว้ย
อิหยังก็เหี่ยว
หวานใจหวานใจ
เอาหูอิหยังนี่มันคือเป็นอันนี้ซะเดี๋ยวเบิ่งดูดีแล้วเบิ่งดูน่ะ น่ะมันคือเป็นอันนี้
คือพวกเขา
ฮะ
คือพวกเขา คือพวกเขา
หูจ้ะ
หนู
ไม่ยืมไม่น่าเฮ้ยเสียมนะ ไอ้ยังเท่านี้นะ
นี่กระปูนั่น
เอาขาขามันแทงนะแม่มันสิไตลงไปอีกนะ จับมือมัน จับมือมัน <laughs> จับขามัน
จับก้ามันพอง
หัก เออนี่กล้ามหนึ่งคำพอง จัดไปอย่าให้มันหนีบได้อย่าแพ้มันได้เลย หัก เออเลือดตีนมันไปจับเลย เออหักตีนมันนั่น ไปใส่แกงหน่อไม้โอ้คำพองนี่กับมานคือการได้จกกระปูขึ้นมาจนได้ หากบหาเขียดไปน้ำพี่น้องเอ้ยได้เขียดได้กบตัวหนึ่ง แต่กระปูก็เอาเห็นยังก็เอา บ่ได้ก็ยังคนกบยังไม่ทันไปหัวไซอยู่
มันสิกินกับปู
ฮะ เอาสิกินกระปูแหละบัดนี้ มันมีหยังเนาะ
กบแล้วคนนั้น
เอาบด
โลซเอากบขึ้นมาให้เบิ่งพอ
เราสิเอากบขึ้นมาให้เบิ่งเลย มันคือสิมานแท้เนาะ ไม่ใส่
เดี๋ยว
กบลังแข้งนี่ เบิดแล้ว บ่มีกบสอนบ่
เอาอยู่
เอาอากาศมัน
ได้กระปูตัวหนึ่งแล้ว เนี่ยมันลงหูนี่แล้วแม่นบ่
เดี๋ยวมันเถิบ
ฮักซอยนี่ก็เห็นแล้วเห็นมันครบมือ
ครับ
จักหน่อยปลาลุงเห็นปวงเลียง
นะครับ ตะ โปงลาง
อมบลู
เสียงกุญแจดังโปงลาง
ขี้โม ขี้โมกับสร้างทีมนี่นะเฮ้ยจุ๊บแพงว่าให้ยังสูบออกสูบเข่าอยู่ อ่ะ
ได้ของ
<laughs> เสียดายของบ่เดี๋ยวนี้นะฮะ มันบ่ดีนะเฮ้ยสูบถิ่มป๊าดเขาก้นนะให้นี่โผดโพงนี่เขาขุดเอาอหยังกระดอกกระเดีย โผดขุดโพป้าพี่น้องติดตามไปเบิ่งน้ำกันอีก เด็กกระปูสองโตได้เขียดสองโตกบตัวหนึ่งเอา ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งเนาะ
เสียง
ปูตัวนี้
เสียงกุญแจดังโป้งลาง
โป่งล่างแล้วนะ
มี บูปูก็น่ะ
นี่เขากลนเอาอย่างนี้ป้าดโถคุม มันจกมันด้วย มีแต่คุม
สี่
เหลือเกินไปฮะนะวะ
ป้ายังไม่ทันได้หอดทรายอยู่
พอเสียไปเอา
มีก้อนนี้หน่อยมี
มาหอดหวยแล้วพี่น้อง แต่หน่อไม้ก็แสนอึดแสน หายากเหลือเกินบ่เห็นหอดจักแนวจักแหนงสิได้พอ
มีแต่กบ
กินอยู่บ่น้อ
กบกับปู
ได้อยู่บ่น้อ
กบกับปู
อึดอึดได้มื้อนี้ ได้จักหน่อเลยเนาะ ได้จักแหนงเลยเนาะ
มีหน่อมีแต่แหนงคอยังเอาอยู่สำนี
อ้าวเอาเบิดได้แหนงมันพี่น้องหน่อไม้ไผ่ป่า <laughs> พอเป็นสื่อพี่น้องเอ้ย
จะได้กินอยู่บ่เนาะ
มันอึดแห้ง จักสิได้กินหรือบ่พา มาเลาะนี่ก็ได้ ได้กินเที่ยงกินแลงอยู่บ่ ได้จักหน่อหนึ่งก็มีแห้งนะ น้ำห้วยกำลังเขียวงามพ้นหลังจากฝนตกไป ใสงาม น้ำมันคือแบบจะออกเขียวๆหน่อยอยู่ดิ
น้ำใบตองเน่า
เออมันออกเขียวเลยเนาะ หาในกวนเนาะ
อย่างว่า
ก่อนหน่อไม้เพิ่นก็จะแม่นอึด ตลาดฟรีนี่เป็นธรรมดาแหละมันต้อง แสนลำบากคันตลาดเสียเงินน่ะโอ้ย เลือกเอาเจ้าสิเอาหน่อใหญ่หรือหน่อน้อย คันตลาดของฟรีนี่ ของฟรีบ่มีในโลกบ่ โอ้ ที่นี่ว่าสิพอกินอยู่บ่นั่นนี่ มันคืออึดคืออยากแท้พี่น้องเอ้ย จักสิแนมหาจะใช้สวดใส่ เดี๋ยวคำพอง จ่อยกันหา จะกินอยู่บ่เนาะ ได้กินว่าซั่น มันคืออึดแท้เนาะคำพอง อึดแห้งพี่น้องมึงในกอมันก็ คือว่าฝนตกหลายเทื่อแต่ว่าหน่อไม้ก็อึด คือเก่ายังบ่ป่งพี่น้อง เบิดคำสิว่าหาหน่อไม้ก็แสนลำบาก คือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้ มันก็ได้หน่อไม้สองสามแหนง มีแหนงน้อยๆ บ่มีแน่บ่เนาะลงเรือเข้ามา อึดแห้งยามนี้หน่อไม้กินแกงหน่อไม้ ก็บ่ได้กินดอก เป็นตาได้อยู่บ่ฮะ มากันสามคนมื้อนี้ น้องดีดเขาโรงเรียนน้องดีดนะ บ่ได้รอวันศุกร์ มันจะได้มา แหนงหนึ่งสองแหนงก็บ่เห็นเนาะ โพด โพดโพว่ามันอึดยากสิหาแนวใด จังสิได้เด้ เบิดกอนี่แหนงหนึ่งก็ยังบ่มี อึดแฮง นี่เขายังกลนอยู่ ไผมากลนนี่เจ้าบ่ดาวมากลนนี่ เจ้าบ่มาขุดในนี่นี่ เออ <laughs> บ่ออกซ้ำหน่อไม้กะ ไปสิลงห้วยหาควายเขียดทรายซะบ่ บ่ได้ก็บ่กินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปบอกมันอึดมันอลีอรอนี่ แนงหนึ่งก็บ่เหลือให้เห็น คนก็หาหลายคนก็หา แล้วมันละอึดติ ต้นมะขาม สิ่งที่เฮาได้พี่น้องเอ้ย อู้ย อย่าคือปิงนี่ มีกบมันเป็นปิงบ่จักนี่
โอ้ย นี่ นี่ ห้อง อันนี้คือใช่นี่ อ้าว คือเย็นในห้องจะตาย
ได้บ่เขียดทราย
นี่ปลา
หักแทงมันเนี่ย
ไม่ใช่ ได้จักโตเลยเดี๋ยวนี้
สองโตแล้ว
ได้สองโตแล้ว มันก็ได้เขียดหน่อยสองโต เขียดทรายสองโต หาเขียดกับพ่อปานนั้น แบบมันบอลถือบอลมันลายมันก็ลายได้เขียดนี่ เอาครัวเลยนะ ท่านี้นะ บ่มีนะ
ให้มันเข้ามา ไป ออก
ไป ไป
เรือเตรียมพอ
โอเค
แล้ว
โอเค อีกแล้วเพิ่นก็เลย จักโอเค โอยังอีกเด้อ โอเค แปลว่าอะไร กำพอง โอเค แปลว่าอิหยัง โอ้ย แล้วซะ
แปลว่าหาคนเขียดให้
โอเค แปลว่าหาควายเขียดให้ว่าซะ โอเค แปลว่าตกลงไม่ใช่เหรอ อ้าว บัดนี้ความอีก ความทิ่มทิ่มอีกบัดนี้ คุบ คุบ คำพอง คุบ
เขียดทรายน้อย
นี่แล้วมันกับตาเบาโพดเฮ้ย เขียดตัวหนึ่งหายแล้วคำพองเอ้ย เออ ครบอยู่ ครบอยู่ปะ <laughs> มาหาอยู่หากินได้ซำนี้แหละ <laughs> โอ้ ชีวิตคนเรา ปะ ไปจกคุ้มอยู่เทิง ว่ามันสิได้บ่ ติดตามไปเบิ่งนำกันอีกเนาะ น้ำห้วยยังมีเด้อพี่น้องเด้อ ยังใสงามติ้ง และมาฮอดนี่ก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็ได้บักกอก ได้เขียด ได้หน่อไม้สองสามแหนงน้อยๆ บ่พอได้กินหยังดอก แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง คำพอง สบายดี จ้ากดเอาอีหยังดอกนะ ก้นเอาอีหยัง
หนาวอยู่บ่เหรอ
แต่ตะปูกับแป้ง ไปเมือ ป้า ป้าเมือ เดินทางกลับแล้ว